เคยปวดหัวไหมครับเวลา entertain ลูกค้าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เราจะหาเครื่องดื่มอย่างไรที่จะเป็นไงทำให้ลูกค้ามีความสุขและ happy และสุดท้ายเขาก็จะกลับมาซื้อสินค้าของเราอีก เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มีคำตอบติดตามชม เพราะเรากำลังจะคุยกับคนคนหนึ่งครับเขามีความชำนาญและ expert ในด้านของเครื่องดื่ม เพื่อใช้ในการ entertain ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องขอต้อนรับคุณสลินธเนศวิทยาเวชนะครับ เธอเองเป็น Spirit Master คนนี้ตัวจริงเสียงจริงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มนะสำหรับโดย entertain โดยเฉพาะอยากให้คุณสลินแนะนำตัวนิดหนึ่งครับว่าทำไมทำมาถึงมาอยู่ในแวดวงของการดื่มได้
ค่ะก็ดิฉันทำบริษัท Exquisite Elixir นะคะเป็นผู้นำเข้าอามันยัก
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทางด้านนี้ก็จะพยายามหาข้อมูลหาความรู้
ครับ
แล้วก็หาโอกาสที่จะได้ลอง product ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันนี้เองก็เป็นจุดที่ดึงมาให้ได้ทำ ตลาดของสปิริตตัวนี้ซึ่งก็คืออามันยัก
ครับ ครับแต่ท่านผู้ชมต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ว่ารายการเราทำมาเพื่อจะสนับสนุนให้คนดื่มแอลกอฮอล์ไม่ใช่นะครับแต่อันนี้ทำมาเพื่อเป็นความรู้สำหรับคนที่เป็นนักขายเป็นนักธุรกิจหลายคนบางครั้งไม่รู้ว่าเราจะไป entertain เขาอย่างไรนะเขาก็คือลูกค้าเราจะทำความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างไรก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะมาเรียนรู้กันว่านะเครื่องดื่มอะไรบ้างนะแล้วก็กาลเทศะนะหรือว่าความถูกต้องเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเราน่าจะมาทำคลิปแบบนี้นะครับสอนคนที่ทำงานขายแต่ได้เรียนรู้กันพร้อมๆกันนะอันนี้ แล้ว ได้ยินว่าคุณสรินเองเนี่ย มีความชอบนะส่วนตัวถึงขนาดต้องบินไปเมืองนอกเลย
สมัยก่อนค่ะการเข้าถึงข้อมูลทางด้าน ตัวสปิริตต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างยากนิดนึง
ครับ
ก็เราก็มีแค่หนังสือเนาะก็ต้องหาหนังสืออ่านต้องหาอะไรใช่
นั่งอ่าน
สมัยนี้จะง่ายกว่าค่ะก็จะสามารถ
ครับ
go ออนไลน์ได้แล้วก็ search ได้เลยว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรอยากรู้ single malt เราก็ใส่คำว่า single malt มันก็ง่าย
ครับ
เมื่อก่อนเองเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ยมันได้ความรู้สึกได้ความรู้หน่อยหนึ่งละมันก็ได้ตามตัวหนังสือ
อ่า ครับ
การ สร้างภาพตามเนี่ยมันจะน้อยมาก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสำหรับเราซึ่งเป็นคนที่ชอบนะคะคืออยากรู้ต้นตอของมันอยากรู้ว่ามันได้สีได้กลิ่นแบบนี้มาจากไงก็ คือความฝันก็คืออยากไป
ครับ
ก็ตั้งต้นว่า เราต้องหาโอกาสไปให้ได้แล้วก็ถ้าเราไปแล้วเนี่ยเราต้องไปถึงโรงกลั่นให้ได้
ครับ สุดท้ายตัดสินใจไป
ตัดสินใจไปค่ะ
ที่ไหนฮะ
สกอตแลนด์ค่ะ
ไปสกอตแลนด์เลยเป็นต้นตอของเครื่องดื่มพวกนี้เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้10 กว่าปีที่แล้วค่ะ
10 กว่าปีที่แล้วแล้วมีความรู้สึกเป็นไงบ้างหลังจากที่ไปสัมผัส
ค่ะ ก็ คือก็พยายามไป Distillery ให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็
ครับ
ที่ผู้คนเองสมัยนั้นเนี่ยคือถ้าเวลาเราไปเยี่ยมเขาจะค่อนข้าง
ครับ
friendly เขาก็จะพาดูเดินเดินดู
ครับ
วิธีทำเดินดู ตัว facility ของเขาอะนะคะคือสถานที่ของเขาว่ามีส่วนไหนบ้าง
ครับ ครับ
ส่วนนี้ใช้ในการ store ของหมักนะคะคือหมักเสร็จเนี่ยก็เอาไปกลั่นอะไรอย่างเงี้ยโรงกลั่นตัวเครื่องกลั่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะยังจินตนาการตอนเด็กๆนะตอนที่ตอนนั้นเป็นเซลล์วิศวกรฝ่ายขายวิศวกรฝ่ายขายนี่ก็จะต้อง
ค่ะ
entertain ลูกค้าเยอะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาพูดตรงๆนะตอนนั้นเองนะความรู้น้อยมาก ก็ดื่มแค่วิสกี้ดื่มกันดื่มนู่นดื่มนี่จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย ได้ไปอยู่กับฝรั่งฝรั่งเนาะทำงานกับฝรั่งบ้างแล้วฝรั่งเขาก็
ค่ะ
พาลูกค้าไป entertain เห็นความละเอียดอ่อนของเขาฮะในการเลือกเครื่องดื่มนะครับในการที่จะเลือกประเภทของเครื่องดื่มแม้ทั้งของยี่ห้อ
ค่ะ
มันสัมพันธ์กันหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงไหม
จริงค่ะ คือการที่เราได้พูดคุยคือปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเนี่ย
ครับ
มันสร้างการสร้างความมั่นใจของตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหลักนะคะเวลาเรารู้เรื่องในสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันจะทำให้
ครับ
คือมันสร้างความมั่นใจค่อนข้างเยอะเราจะมั่นใจแล้วก็การตัดสินใจไหวพริบของการในเลือกคำพูดหรือเลือกหัวข้อ topic ในการที่จะมาคุยเนี่ยก็จะค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรนะลื่นนะคะมันจะลื่นไหล
เลือดไหล โอเค
สำหรับ ตัวดิฉันเองเนี่ย เวลาเราไปคุยกับผู้อื่นนะคะ
ครับ
ถ้าเรารู้ back story ของมันบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะทำให้คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ topic คือข้อหัวข้อในการพูดเนี่ยทำให้
อืม
เบาขึ้นไม่ได้คุยเรื่องธุรกิจอย่างเดียวอาจจะมีส่วนอื่นที่ลูกค้าสนใจมาให้เราคุยแล้วก็entertain
อืม ครับ เออ
กันมากขึ้น
เออเราบอกเฮ้ยอันนี้มัน15ปีนะมัน 25 ปีนะมัน 35ปีนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีคืออันนี้ข้อดีนะคือมันเป็นการสร้างประเด็นในการที่จะคุยมากขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะ อืม อ่า ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันจะทำให้แบบช่วงที่เวลาเรา entertain กับลูกค้าเนี่ยบางที2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือบางทีหนักๆก็อยู่ด้วยกัน4ชั่วโมง5ชั่วโมงเนี่ยมันควรจะมีเรื่องที่น่าสนใจในการคุย
อือฮึ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเขาละเอียดอ่อนไหมในการที่จะให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้
มันเป็นเขาเรียกว่า personal basis ค่ะคือถ้าเรารู้จักคนที่เราต้องคุยด้วยนะคะคนที่เราจะต้องติดต่อด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ในเบื้องลึกขึ้นมาเนี่ยจะทำให้การติดต่อของเราราบรื่นขึ้นนะคะอย่างสมมุติว่าเรารู้นิสัยของ
ครับ
ด็อกเตอร์นะคะว่าด็อกเตอร์ชอบทานอาหารแบบนี้
ครับ ครับ
ชอบทานเครื่องดื่มแบบนี้
ครับ
แล้วเราแบบว่าจัดให้ด็อกเตอร์คือถ้าเราเป็น host เราก็จัดให้ด็อกเตอร์เนี่ยเราก็ต้องจัดให้ด็อกเตอร์ถูกใจ
ครับ ถูกต้อง
ด็อกเตอร์มาถึงเนี่ยด็อกเตอร์ก็จะสบายใจ
อืม
ก็จะ relax แล้วก็จะ
อา
entertain ละแล้วก็เวลาคุยเรื่องงานคือใส่เรื่องงานไปบ้างเวลา
อา
entertain casual อย่างเงี้ย
ครับ
ด็อกเตอร์ก็จะรู้สึกเหมือนเอออันนี้แบบว่า relax ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยใช่
อา อาเซ็นสัญญา โอเคตกลง ถูกไหมซื้อเลยอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเราก็รู้สึกว่าเวลาเราดื่มอันนี้ส่วนตัวนะ
ค่ะ
เวลาเราไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยถ้าเราชอบดื่มแบบนี้นะหรือชอบอาหารแบบนี้เวลาเขามาเสิร์ฟให้เราก็จะมีความสุขเนาะ
ถูกค่ะ
แล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า คือบางทีเราก็เกรงใจเขาสมมติว่าเขาเสิร์ฟมาให้เราแล้วเราดื่มไม่หมดเราก็จะเกรงใจแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาสิ่งที่เราชอบมาเนี่ย
ใช่ อืม
เราก็จะดื่มได้หมดแล้วก็ดื่มได้เยอะเป็นพิเศษ
ถูก ถูกค่ะ
คนที่เป็น host หรือคนที่เป็นแม่งานเนี่ยเขาก็จะภูมิใจ
ค่ะ
จะไม่มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรารังเกียจเขา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
มันเป็นการให้ความสนใจระดับpersonal ค่ะระดับบุคคล
อ่าอ่าฮะอ่า
ซึ่งเป็นไม่มันไม่ใช่เป็นมารยาทคือการที่เรารู้จักคนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องให้ความสนใจในแง่มุมทุกๆอย่างของชีวิตของเขา
ครับ ครับ
การรู้จักการทางด้านธุรกิจหรือการงานเนี่ยแง่มุมตรงนั้นอาจจะผิวเผินก็จริงแต่ต้องมีสิ่งที่ทำให้ระบบสนทนาคือบทสนทนาของระหว่างสองคนเนี่ย
ครับ
เป็นไปได้อย่างราบรื่น เจอหน้าทุกครั้งก็จะแบบรู้สึกเออนี่ไงเพื่อนเรา
อืม เฮ้ยเป็นไงอ่า
จะซี้กันจะซี้กันใช่ค่ะ
สนิทกันใช่ไหมอ่าตอนนี้ โดยเฉพาะความแตกต่างกันระหว่าง คนไทยกับคนต่างชาติ คนไทยจะไม่ค่อยได้คำนึงถึงประเภทของเครื่องดื่มเท่าไหร่แต่คนต่างชาติให้ความสำคัญมากไหมว่าเฮ้ยแกฉันชอบแบบนี้นะฉันชอบแบบกี่ดีกรีนะอะไรอย่างเงี้ยให้ความสำคัญมากกว่าไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆถ้าเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับรายละเอียดตรงนี้นะคะเช่นคนที่เขาค่อนข้างรู้ว่าเขาชอบอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จะค่อนข้างลง detail กับเรื่องนั้นเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆก็อย่างดิฉันเองเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนอยากจะทำธุรกิจกับดิฉัน
ครับ
แล้วเขาใช้เวลาไปหาข้อมูลมานิดหนึ่งเขาก็จะรู้ว่าดิฉันเนี่ยชอบอะไร
อ่า อืม
แล้วก็การมานั่งคุยตรงนั้นเนี่ยมันจะทำให้ดิฉันรู้สึกดีกับคนคนนั้นว่า
อืม
เออเขาก็เนาะเออ
รู้เรื่องนะทำการบ้านมาหน่อยนะ
ใช่รู้เรื่องนะทำการบ้านนิดหนึ่งค่ะค่ะ
อ่า นะเขาบอกว่าอะไรนะเวลาเก่งนี่ต้องเก่งเก่งทั้งงานและเก่งทั้งคน
ค่ะ
คืองานก็คือขายเก่งด้วยเก่งคนก็คือเราต้องรู้จัก
ถูก
personal บุคลิกของเขาด้วย
ถูก
นี่คือหลักสำคัญของการเป็นเซลล์นะคือเก่งทั้งงานเก่งทั้งคนคือคุณขายเก่งอย่างเดียวแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจ character ของลูกค้าก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ถูก
ผมเล่าประสบการณ์นิดหนึ่งในเคยอยู่กับเจ้านายเป็นคนฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็เขามาเยี่ยมลูกค้าในประเทศไทยนี่แหละแล้วก็พาไปทานโรงแรม5ดาว6ดาวเลยเอาเรียกอะสุดหรูอะที่ติด
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ปรากฏว่าเราก็ดื่มไวน์กัน บริกรเนี่ยก็เอาไวน์มาเสิร์ฟไอเราด้วยความเป็นคนไทยนะก็ไม่รู้อ่ะก็ มาก็เสิร์ฟก็ดื่มอ่ะไม่มีไม่อะไรแต่ฝรั่งเขาก็จะดมก่อน
อืม
ดมก่อนเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยกลิ่นมันแปลกๆนะ กลิ่นแปลกๆนะเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งฮะบริกรก็เอาขวดเหล้าขวดใหม่เอ้ยขอโทษนะฮะขวดไวน์ขวดใหม่เอามาเปลี่ยนให้
ค่ะ
เนี่ยคือเขาละเอียดมากขนาดเขารู้ว่ามันมีความแตกต่างแต่ของเราเป็นไงเราโซโล่เลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> อันนี้ฝรั่งส่วนใหญ่จะละเอียดแบบนั้นฮะ
ใช่ค่ะ คือเขาจะรู้ค่ะว่าคือไวน์เนี่ยมันมีอายุของมันฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเก็บไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาการเสียได้
ครับ
ซึ่งการเสิร์ฟอย่างเราเสิร์ฟลูกค้านะคะ
อ่า ครับ
เราต้องเอาของดีเสิร์ฟ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเป็นคือเราพยายามจะสร้างความประทับใจ
ครับ
แล้วถ้าเราเสิร์ฟไปแล้วลูกค้า ชิมไวน์ขวดนั้นแล้วแบบว่า
ไม่ happy
ไม่ happy เนี่ย
มันไม่ใช่นะ
เราจะเสียคะแนนเสียคะแนนมากๆค่ะ
ครับ แสดงว่าเขาให้ความสำคัญไม่ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่อะไรเนื่องจากเราเป็นพี่ไทยไง
ค่ะ
มาถึงเราก็โซโล่เลย <laughs> แล้วคืออันนี้ที่กำลังอธิบายว่าเราไม่รู้ถึงความแตกต่าง
ค่ะ
ระหว่างของดีกับของไม่ดี
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ถึงความแตกต่างแล้วเราเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็รักเรา
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles>
แล้วไปอยู่ที่นั่นมาเป็นไงบ้างบรรยากาศ เขาดื่มพวกอย่างนี้เป็นธรรมชาติของเขา
ก็จะติดนิสัยคนไทยค่ะตอนแรกคือเป็นคนไทยเนี่ยยังไงก็ทานเหล้าต้องใส่น้ำแข็ง
ครับ
ก็จะไปโดนฝรั่งดุว่าโอ้โห you แบบyou ฆ่าเหล้าดิฉันเลยนะเนี่ย you แบบว่า
อา ทานเหล้า ใส่น้ำแข็ง
you kill my whiskey อะไรอย่างเงี้ยเออใส่น้ำแข็งเข้าไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆอาๆทำให้ขาดเขาเรียกว่า
ค่ะ
รสชาติที่แท้จริง
มันหายไป
ของวิสกี้หายไปเพราะมันมีน้ำมาเจือ
ใช่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ของบ้านเรามีโซดาด้วยนะ
ใช่อันนั้นยิ่งโหดกว่า
<chuckles> นอกจากน้ำแล้วยังมีโซดาเพราะว่ามันไม่ซ่าเราต้องชอบซ่าๆหน่อยอา
ใช่ค่ะแต่การใส่ตัว เขาเรียกมิกเซอร์พวกนั้นเข้าไปอะนะคะมันจะทำให้
ครับ
คือมันไปกลบรสชาติของเหล้าจริงๆ
ครับ
ซึ่งผู้ผลิตเองเนี่ยเขาอยากจะโชว์รสชาติของเหล้าเขา
ครับ
ซึ่งเขามั่นใจว่ารสชาติของเหล้าเขาเนี่ยมันน่าประทับใจมากมันอร่อย
ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหล้าดีๆเนี่ยจริงๆไม่ต้องกลบเลยค่ะรสชาติเขาค่อนข้างดีทีเดียว
ครับ แต่ของเรานี่ถ้าเกิดว่าเราทานเพียวๆเนี่ยถือว่าเก่ง
ใช
เขาเรียกว่าคอ่แข็งมันความหมายมันตีไม่เหมือนกันนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ของฝรั่งเขาตีว่าถ้าเกิดว่าทานของเขาเพียวๆเนี่ยเท่ากับคุณกำลังได้อรรถรสของรสชาติของเครื่องดื่มที่แท้จริงแต่ของพี่ไทยเนี่ยเอ้ยเก่งนี่คอแข็งไม่ใช่คอแป๊บคนละความหมาย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่า
มองคนละมุมค่ะมองคนละมุม
มองคนละมุมนะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเขาเน้นเรื่องการดื่มก็คือการดื่มเพื่อให้ได้อรรถรส
ค่ะ
เออแต่อันนี้เห็นด้วยนะฮะอย่างไปฝรั่งเศสเนี่ยเวลาไปทานสเต็กเขาเนี่ยเราก็จะขอซอส
อ๋ออันนั้นทำไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โหขอซอสขอซอสพริก
เชฟโกรธ <chuckles>
ซอสมะเขือเทศอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอะน้ำปลาของเรา
เชฟจะเคืองมาก <chuckles>
เชฟออกมาเลยก็จะถามว่าอาหารที่เขาทำเนี่ยมันไม่อร่อยหรือไงแม่นะถึงต้องมาปรุงแข่งกับเขาอันนี้เหมือนกันคือเขาชอบอะไรที่มันจริงจังมันเป็นอะไรที่มันล้วนๆใช่ไหมอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ คือเขาใช้เวลาในการทำแล้วก็ generation ของคนที่อยู่ใน ธุรกิจนี้นะคะเขาก็สะสมกันมาความรู้ที่เขาสะสมกันมา know how ที่เขาสะสมกันมาเทคนิคที่เขาสะสมกันมา
ครับ ครับ
มันใช้เวลานานมาก
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราไป test เขาเนี่ยคือการให้ Respect คือให้ความเคารพของ process ของเขา
ครับ
แล้วเราก็ชิม
อืม
แต่ว่าถ้าเราจะเอากลับมาบ้านแล้วจะมากินตามความพึงพอใจของตัวเองอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ตามสบายเลย
ครับ
นะคะ แต่ต่อหน้าอย่างที่บอกมันคือมารยาทเราต้องทำตามในสิ่งที่เขาอยากให้เราลองได้
ครับ
taste
อะฮะ
อาจจะทานได้มากได้น้อยไม่มีปัญหา
อะฮะ
นะคะ ไอ้วัฒนธรรมการที่เวลาดื่มเราต้อง ดื่มหมดแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
มีไม่เยอะ
ครับ
มีส่วนใหญ่จะเป็นคนเอเชีย คนฝรั่งเศสคนต่างชาติที่เป็นฝั่งยุโรปไม่ค่อยมี
อา จำไว้ <chuckles> จำไว้พวกที่ชอบชวนกระดก ไม่ควรอย่างยิ่ง
<chuckles>
<chuckles> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเขาดื่มดื่มเป็นพิธีถูกไหม
ให้ได้รสชาติ
การ entertain เห็นไหมที่บอกเราไม่ได้สนับสนุนนะว่าการดื่มเนี่ยให้เป็นพิธีให้มันมีรสชาติแล้วก็เป็นเรื่องของการสันทนาการในการคุยกันทำให้มันเกิดอรรถรสในการคุยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมถ้าใน entertain กับเครื่องดื่มก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่สำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วก็คนที่เป็นทำงานฝ่ายขาย
ค่ะ คือเอางี้ดีกว่าค่ะ คือถ้าเราอยากจะอัปเกรดตัวเองในสายตาของลูกค้าเนี่ย
ครับ
เราต้องมี เขาเรียกมี back story ของเรามากพอละ
อ่า
นะคะ ในการที่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอวดรู้
ครับ
อันนั้นจะเกินไปนิดนึง
อ่า
นะคะ รู้ให้พอเท่าที่เราพอจะเอาตัวรอดได้
ครับ
นะคะในวงสนทนานั้นๆ
ครับ
แต่อะไรที่ไม่รู้เนี่ยอันนี้แนะนำเลยคือถาม นะคะ
อ่า
อย่าแบบว่าแกล้งว่าอ่ะฉันรู้เพราะว่าฉันอยากจะ
ฉันรู้
cool แต่อันนั้นไม่ดีไม่ดีแน่นอน
เออ ถามใคร
ถ้าไม่รู้ถามเลยค่ะ อย่างมีคนเอาไวน์มาแล้วเราไม่รู้เลยว่าไวน์ตัวนี้คืออะไร
อ่า อ่า
เราถามเลยค่ะอุ้ยว่าเนี่ยอันนี้ไม่เป็นการสร้าง เนี่ยค่ะ topic ในการพูดคุย
ครับ
ค่ะ ซึ่งอย่างด็อกเตอร์เอาไวน์ อะไรนะบอกโดมาขวดหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็ถามเลยว่าเนี่ยไวน์บอกโดตัวนี้ทำไมแบบปีนี้ดีเหรอคะ
อ่า
หรือว่า
อ่าอ่า
รสชาติมันต้องเป็นประมาณนี้เหรอคะ
อ่าอ่าอ่า
กลิ่นที่ได้เนี่ยมันคือกลิ่นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามเนี่ยมันเป็นการสร้าง
อ่าอ่าอ่า
บทสนทนาระหว่างเราด้วย
แต่เราก็กลัวเขาว่าเราโง่อะเอาพูดตรงๆเรากลัวว่าเฮ้ยเนี่ยคนไทยมัน
ใช่กลัวกลัวเรากลัวเรากลัว
ฟอร์มเยอะไง เอ้ยเดี๋ยว เรา เดี๋ยวเชิมถามอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
อะไรฮะ
อันนี้เป็นเรื่องของเล่าตัวนี้เลยนะคะอามันอยาก
เออ
นี่เรื่องของเราตั้ง 20 ปีที่แล้ว
เออ
เราไปได้ชิมเหล้าอามันอยากครั้งแรก
ครับ
ในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะโรงแรม
ครับ
6 ดาวเนี่ยที่ว่าเหมือนกัน
อ่าอ่า
มีเป็น specialist ทางด้าน security ท่านหนึ่งซึ่งบริษัทเราเนี่ยเชิญมา
ครับ ครับ
แล้วก็พอหลังจากแบบเลี้ยงข้าวเย็นเสร็จเนี่ยก็คือไปส่งที่โรงแรม
ครับ
แต่ specialist ท่านนี้เนี่ย แจกอามันอยากคนละแก้วนะคะเป็นการขอบคุณเรา
อ่า โอเค ครับ
เราก็ด้วยความที่ภาษาอะไรก็ไม่รู้
อ่า
สมัยนั้น
งงอีก
อายุ 20 ต้นๆหยิบขึ้นมา
อ่า อ่า
ไม่กล้าถามอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าโง่
อ่า เออเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> แล้วถ้าถามอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาพูดมาก็ยังไม่รู้อีกเราจะถามอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยอายแย่เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าก็ชิมแล้วก็แบบได้กลิ่นก่อนเลยกลิ่นฮิตขึ้นมาก่อนเลยที่จะถึง
อ๋อ อ่า อ่า อืม
ก่อนที่จะโดนลิ้นนะคะก็ เป็นเหล้าที่กลิ่นมัน หอมเหมือนผลไม้สุกๆเหมือนลูกแพรสุกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเป็นแพรแบรนดี้มาโดยตลอด
อ๋อ ครับ อ่า
ด้วยความที่ไม่ถามปากหนัก
อ่า
เสียเวลาไปไม่รู้กี่สิบปี
อ่า
ในการสรรหาว่าไอเนี่ยมันคืออะไร
อ่าอ่า
ก็จน
คือเขาเข้าใจว่าผลิตจากผลไม้ก็คือลูกแพรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะตอนแรกคิดว่าใช่
อ่า คิดว่าอ่า
ก็ end up ก็ กว่าจะรู้ค่ะกว่าจะรู้ก็คือมาตอนอายุมากละซึ่งตอนนั้นกล้าถามละก็
ครับ แต่จริงๆแล้วที่คุณสลินกำลังแนะนำก็คือว่าถ้าไม่เข้าใจให้ถาม
ถ้าไม่เข้าใจให้ถาม
เราจะได้สะสมความรู้ไป
ค่ะอย่าเสียเวลาถามเลยค่ะถามเลย
นะครับ อย่าเลยโอเคนะครับเพราะเองยังมีอีกหลาย EP นี้เราจะคุยให้เห็นว่าความสำคัญในการเรียกได้ว่าการ entertain ลูกค้าความละเอียดอ่อนในการเลือกเครื่องดื่มเป็นเรื่องที่สำคัญ EP หน้าเราจะมาเจาะกันนะครับว่าแล้วประเภทของเครื่องดื่มมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเองฮะให้ความสำคัญเราเลือกเครื่องดื่มให้เหมาะสมเรา entertain เพื่อธุรกิจจำไว้นะฮะไม่ใช่ให้ เราบริโภคไม่ใช่ว่าให้มึนเมางงไม่ใช่นะครับคนละวัตถุประสงค์กันนะครับเพราะฉะนั้นเองคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ให้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการบริโภคเพื่อ entertain โดยเฉพาะวันนี้เราลาไปก่อนเดี๋ยวเรารอคลิปหน้าเพื่อจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของประเภทของเครื่องดื่มมีอะไรบ้างเวลาเราออกงานแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจต้องถามวันนี้เราลาคุณสลินธเนศวิทยาเวชไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับบรรยากาศดีมากเลยอยู่ท่ามกลางภูเขา 360 องศาเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับใครที่สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยผมจะมีข้อมูลดีๆมาเสิร์ฟท่านถึงที่ครับ